ว่านะครับ เริ่มครับ เจริญสุข โทนขาว สี่เจอหมู่สี่ สนามที่สองนะครับ หมู่สิบสามบ้านละเบิกเจอกับหมู่ห้าบ้านถนนหักนะครับขอความ ตัดสินดี ท่านประธานสภาท่านชัยพรคุณธรรม บ้านระเบิดจะได้ไปเข้าชิงที่หนึ่งหรือเปล่าหรือจะเป็น บ้านท่านนายกจันทองนะครับจะได้เข้าไปชิงที่หนึ่ง สนามที่สอง สนามที่หนึ่งเจริญสุขจะได้เข้าไปหรือมะเมียงหมู่สี่จะได้เข้าไปชิงที่หนึ่ง
อ้าวได้เฉยเลยอ่ะอย่าอย่า ยกดิยกดิยกดิ ยกไหวไหมวิ่งวิ่งนะ วิ่งไปไหวอยู่ไหวอยู่ ใครเหรอ ลืมชื่อ ทำไมนี่มันไม่มี
เสียงนกหวีดเริ่มเล่นทั้งสองสนาม มืออยู่กันเองหรือบัตร
สนามไอ้สนามหนึ่งอยู่ไหนวะ สนามหนึ่งฝั่งนู้น สามมาจากไหนวะอยากรู้อ่ะ แล้วใครบอกว่าสาม
เออเออเอาไม่บ้านไม่ไม่ไม่
เอาดี เขาเล่นฝั่งนู้นด้วยบอก
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่บ้าน
ชื่อกระโดดเหรอ
เออบอล ถ้าเขาจะเอาบอลอ่ะค่อยเตะไปนะ
ขออนุญาตภาคสนาม
สอง
ที่สองนะครับเป็น บ้านท่านประธานสภา
บอลบอล บอลบอล
นี่กระดอก
พี่บอลเอาบอล
เอ้ยนี่ไข่พี่
ให้บอล
นี่ไข่ นี่ไข่พี่
อะไรอ่ะ
ไข่
คอนออาคนา
เอมาเตือนโจรเต
โอนเลงมัน
เช็ดเช็ด
โชคมาสาม
อ๋อ
จะแจ้งพอดกระเจิงเลย
น้าสาม
ก็เนี่ย คอนอ
การนำรวดอย่างเดียว
สาม
อ๋อ ก็เนี่ยดูดีดีดี ถ้าเนี่ยคอนออาคนา คณาสาม
แจม โอ้ย
เจอหินผมยาวแล้วจ้ะ โลโล
เชียร์ที่ไหน ไม่รู้
ระเบิดเขาระเบิด
เป็นลูกออกนะครับ สนามที่สอง วิทูลได้ทุ่มโลก
เดี๋ยวพี่เชียร์
ไม่ผ่านเชียน เชียนได้โลกว่างเยียเลยชี้ ผ่านคนนี้แล้วครับ ตัวที่ว่าเหนียวเลยจริงเบอร์หนึ่งเลียดไปก็เชียน
สถาพร สถาพรต่อดอกสถาพรต่อดอก สถาพรเมียนปีเนี้ยสถาพรวังสุขกับสถาพรต่อดอกเบอร์เก้ากับเบอร์หนึ่ง
ไม่
วิธีเซ็ตที่ถูกต้อง
มันจะได้ภาคให้มันหน่อย
เบอร์หนึ่งอ่ะชื่อจริงชื่ออะไร
สถาพร
ชื่อเล่น
หยา
ใช่ใช่พูดดีๆชื่อที่หยา
เป็นโลก ของทางด้านระเบิดแล้วก็เสน่ห์ได้เล่นโลกขีบยาวมาให้เพื่อนโลกติดเอกของทนหักโคกไปโลกนี้
ฟาวฟาวฟาวจับไม่ได้
นกหวีดดังขึ้นซะก่อน เอาไป เล่นใหม่
เมื่อกี้ฟาวตัวโดนขาแล้วเขาจับไม่ได้ มันนี้ลมออก
จาก แบ็คของ พ่อบ้านถนนหัก ลูกติดเชียนอยู่ ไหลเป็นของทางด้าน ถนนหักแปะเบาๆเคลียร์เบาๆให้เพื่อน ไม่ผ่าน ระเบิด อยู่คุณยาเด้งไปยิงกบ เคลียร์เบาๆให้กับแพลวไหลมาให้กับกิ่งจะพลิกโลกก็เจอกองหลังดักอยู่
ใครล้มวะ ไตร เปิด
นี่ไหลมาให้กับสถาพรเจอวิทูลเบอร์เก้าหนึ่งของถนนหักไหลไปถึงแถวแถวชีพข้ามฟาก ไอ้ทางด้าน ช่วย ช่วยชีพมาให้กับกิ่งกิ่งเกี่ยวลูกเพื่อเอาโดนเสน่ห์สกัดไม่ได้ ให้กองหลังเล่น ยังเป็นของทางด้านพระบาทระเบิดอยู่ขอบสนามมาทางด้านปีกให้กับเทียนเทียนชีพยังมีตัวบังอยู่นะครับตัวสกัดอยู่ของเอกเบอร์แปดของถนนหัก
ตามเจ้าตามตาม
ไหลมาไต่เส้นมาอย่าติดเทียนอยู่เทียน เบอร์สิบเอ็ดชี้มาครั้งหนึ่ง ติดสถาพรแม่ที่ลูกลูกนี้จะเอกดู ปังลูกดักลูกโอ้ลูกนี้หลุดไปหรือเปล่า
ไม่ฟาวเอ้าเหยียบบอลล้มเองก็ เอ้าฟาวเฉย
นะครับ
อะไร
เห็นลูกตั้งนิ่งเพราะบ้านรถหักได้เล่นลูกจากแดนหลัง
ยุ่ง
เอกจิตรู้ว่าให้กับกิ่งกิ่งลงลงพื้นเกี่ยวลูกทิ้ง จะไปก็โดนเบอร์เก้าเอาลูกเป็นลูกดีของเรากิ่งกิ่งจ่ายมาเติมให้กับ วัดลูกนี้ ไหลมาตรงแดนกลางให้กับแพ้แพ้ได้ยังไม่ ข้ามขาจริงนกชัดชัย ข้ามขา
พี่พี่ล้มก็ดีแล้ว พี่บอลพี่บอลโอ๊ะ
คู่นี้นะครับน่าดูนะคู่ขี้ผลัดกันรับกับรุกนะครับ
ไปอีก
จนเน่ย้อนมาจาก แบ็คยังติดเท้าของระเบิดอยู่เปลี่ยนทิศทางมาติดคุณยา เบอร์ยี่สิบสองยังไหลเลิกอยู่ ไหลให้ กบจิ้มไป ยังติดชอยอยู่ชอยไหลมาก็แพ้วแพ้วได้ลูกแล้วไหลมา ยังติดตัวผู้เล่นของระเบิดอยู่แล้วเปลี่ยนทิศทางให้กิ่งแม่เจอกองหลังของทางนั้นเบอร์สิบสามระเบิดสกัดลูกออกข้างสนามไป
เอาลูกบอลไหม อานินซื้อให้
นี่เป็นสามหกนะ
ไม่นี่ก็สิบสาม
มาดูกันต่อ เป็นของธนาคุณยาส่งให้กบ มันถูกจ่ายมาครับเบอร์เจ็ด พยายามได้โล่แล้วก็ไหลให้ตะลังกบอยู่กบเลือดมาติดกองหลัง ไหลมาให้ถึงเท้ากิ่งหรือเปล่า จับไม่อยู่ บอกให้ออกไป เป็นลูกทุ่ม กิ่งได้ทุ่มโลก ไป ตรวจใช้ลูกนิ่งกองหลังให้ท่าบดีสกัดลูกออกเสียเลย
บอลบอลบอล
ทางด้านระเบิด ห้าจะได้ทุ่มกิ่งทุ่มให้กับธวัชชัย เป็นเขากิ่งอยู่ กิ่งคี เตอร์สองผู้รักษาประตูหน้าประตู ขวาไว้ทันแล้วก็ทุกโด่งมาให้เพื่อนด้านหน้ายังมีตัวรับอยู่พลิกลูกได้หรือเปล่ายังได้ลูกอยู่ลูกดิ่งไหลปะจะมีตัวบังอยู่ คอยสะกิดลูกออก เบอร์แปดเอกสะกิดลูกเท้าขวาจิ้มไป ออกข้างสนาม
ไม่สูงอ่ะไม่หยามากมากแล้วอ่ะ
เชียนได้ทุ่มลูกระเบิดทุ่มให้เพื่อนคืนหลังมาอย่าไปก็เชียนอยู่ชี้ลูกหลุดมาถึงบอลหนึ่งสาพร ลูกข้ามคานไปนะฮะ
เบอร์หนึ่งกับเบอร์เก้า อย่าฉีดเล่นอย่าฉีดเล่นเด้อไว้สำรองนักกีฬาอย่าเล่นอย่าเล่น แพงนะขวดละเกือบสามร้อยอ่ะ
ฐานผู้รักษาประตูก็ต้องส่งมายังติด อยู่ไปเล่นของกิ่งอยู่กิ่งได้ลูกแล้วให้แพ้วแพ้วเบอร์เจ็ดครึ่งลูกเดียวแล้วไหลมาให้กับ วิรพงศ์ลูกนี้ยังติดเท้าระเบิดอยู่ระเบิดไหลมาติดวิรพงศ์วิรพงศ์ไหลคืนหลังให้กับทูนทูนจิ้มไปให้เพื่อน ยัง แพ้วเกี่ยวลูกไว้ทันยังเป็นของแพ้วไหลมาทางทิศตะวันออกให้สัญญาสัญญาก็ส่งให้เท่านั้น ช่วยช่วยให้กับธนวัฒน์ ลูกไปไม่ได้
คนก็ไปไม่ได้ด้วยแต่นิด
ให้กับธวัชชัยก็ไป เป็นลูก ตั้งนิ่งนะครับ เห็นระยะที่น่ากลัวเช่นกัน มีสิทธิ์ลุ้นนะครับลูกนี้
ตะข่ายครับโอ้โหลูกนี้ตะข่ายหลัง บอลบอลชิน
นี่
ประเทศไหน
เองอยู่ไทยเองอยู่ข้างใน มึงเป็นไทยเนี่ย เองประเทศไทยเนี่ยประเทศอะไรเนี่ยเนี่ยตั้งประเทศนี้เองอยู่ประเทศไหนเองอยู่ประเทศนี้
ประเทศไทย หนูอยู่ประเทศ
ลูกเตะมุมแล้วครับจอยเอามาผู้รักษาประตูปัด ทิ้ง ลูกทุ่มของทางด้าน ของบ้านถนนหักทุ่มให้เพื่อน ไหลออกมาเชียนยังติดทูนอยู่ยังติดเบอร์หนึ่งอยู่ภาพรเจอทูนยังเหนียวอยู่ ลูก หลุดออกเส้นข้างสนามไป ลูกเทียนทุ่มให้ครับสาพรโดนบังอยู่ยังไปไม่ได้เจอเทียนชี้ไปที่สองผู้รักษาประตู ปฏิพานบุรณะไหลออกมาให้แผ่วแผ่วได้ลูก แล้วชี้ข้ามฝั่งให้กับกิ่งกิ่งเอาหลุดไปแล้วลูกนี้ติดกองหลังอยู่สกิดออกสามเก้า ออกข้างสนามไป เป็นจังหวะโต้แล้วกลับนะครับลูกรุกของรันทีมพระบาทถนนหัก ไหลให้กับเบอร์ ยี่สิบสอง
เปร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  ยิงซื้อบ้าง เปรเปรเปร เอ้า เปรเปรเปร
ยิงให้พงเทพทุ่มนะครับ ยิงได้ลงแล้วชี้มาหน้าประตูยังติดชอยอยู่ โชยได้ลงโชยลงโชยหรือเปล่า ไหลมาให้กับ พงษ์โชยยิงมาทางขวา โชยยิงโดนหน้าต่าง โอ้โหเต็มข้อเลยนะครับ หักเอ้ยเริ่มแตก ไม่โดนกรอบไม่มีสิทธิ์เข้า นั่นเลยนะครับ ลอยดอกมา อยู่ในเท้าของผู้รักษาประตูของถนนหักหลอกแน่นอนจิ้มให้เพื่อนเบาๆอย่างระบบแปดไหลมาให้ มาดูครับ ไหลโอ้ติดเสน่ห์อยู่ ของหลังอยู่จังหวัดกลับมาคืนสาพรจะไหลไปติดเอกอยู่
ปลาไดเนาะมันแห้งเนาะ ปลาไดเต็มเต็มเนาะ ชิปชิป บาสเบโกเทเอาระยะพอดี
เสน่ห์จะได้ในโลกนะครับ เบอร์ห้าของพระวานระเบิด ลงเวียดเริ่มให้เล่นได้ชีพออก เส้นหลังไปลูกลึกไปนะครับ
เออคนละข้าง
เป็นลูกเตะหน้าประตูของ ปฏิภาณบูรณะของถนนหัก
ยกไม่ไหวหรอก
ผู้รักษาประตูพ่อบ้าน
ไปไหมบอลไปไหม
ย้อยมา
ไปไหม
ติดเท้าของแพ้วลูกนี้ ยกออกไปเสียก่อน
บอลบอลพี่พี่พี่บอลเคนเคนไม่อยากเสีย บอลบอลเด็ก
โอ้หมัดเอ้ยมารออยู่ ไหนแต่เพอตึง
ใครได้เมื่อกี้ใครได้ไปเหลือง เมื่อกี้ใครได้ไปเหลือง
เบิกส่งมาติดผู้รักษาประตูถนนหัก ผู้รักษาประตูขว้างเร็วมาให้กับแพ้วแพ้วเบอร์เจ็ดวิศิศักดิ์บุญบุญสวัสดิ์ชี้ ลงไปดึงกินได้ยิง โอ้โห อีกนิดเดียวเลยนะครับเออสองผู้รักษาประตูไปก่อน ยิงด้วยเท้าขวา ไม่ประสบผลสำเร็จเอามาดูกันต่อผู้รักษาประตูของระเบิดย้อนเอามายังติดเท้าแพ้วอยู่เชื่อมกลับไปมาให้กิ่งกิ่งให้ธรรมชัยวันชัยให้กิ่งโลกที่คลุกคลิกอยู่หน้าประตูไหลมาให้กับวินุพงศ์ ยังเป็นของโชยอยู่โชยไหลมากับสัญญา อย่าไหลมาให้กับแพ้วแพ้วพลิกโลกคลุกคลิกอยู่ โดนเสน่ห์โคกลับมา กองหลังของธนาระเบิด ติด สกัดลูกออกจะเป็นลูกทุ่มของถนนหัก ติดเท้ากิ่งอยู่ ไหลมาลูกนี้ ไว้ให้ออกเส้นข้างสนามทางทิศตะวันตกไป
ฉีดยาแล้วนะ คุณหมอจะฉีดยาแล้วนะ ยาเจ็บจริง อันนี้ไม่เบาอันนี้เบาๆ
พงเทพจะได้เล่นโลก
เอาตรงกางเกง ตรงนี้เลย
หัวเข้าไปทั้งสอง ลูก กรรมการก็เริ่มเล่นใหม่ พงเทพ ทุ่มให้กับกิ่งกิ่งหลอกได้หน่อยแล้วก็จะไหลไปไหลไปไม่ได้โดนคนบังอยู่